สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 4 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับ ผมยังพาพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัด วันเสาร์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาต่อไปเป็นคลิปที่ 3 นะครับเด้อ สิพาพี่น้องเบิ่งคลิปที่ 3 นะครับเบื้องด้านนี้ สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
ได้อย่างนี้ครับบักกอกบ่ครับเอาพื้นบ้าน <laughs> บักทั่วบักกอกมีหมดเนาะครับบักเขือเทศเอา อันนี้แม่นเหมือนบ่ครับซุมนี้ก็ได้
แม่นเบิด
เมล็ดผัก
คุณปลาไหลใหญ่ไปโฆษณาให้นะ
เมล็ดผักก็มีเนาะนี่เหมือนตัวนี้ ยาสีฟันยันเรือรบ หนังแห้งก็มี ปลาไหลบ่ในถุงเนี่ย กิโลเท่าไหร่ล่ะครับนี่ กิโลละ200ปลาไหลนะครับปลาไหลใหญ่เด้อนี่ มาเลยนี่ตลาดนัดอำเภอโพนทอง นะครับทุกวันเสาร์มีเลยอันนี้เป็นหนังแห้งเนื้อมัดละเท่าไหร่ กบบ้านก็มี หนังแห้งนี่20 บาทครับนี่ โอ้ย10 บาทนึงนะ เอาซะมาถูกแต่นี่แม่ โอ้ยได้บักหลายได้10 บาทเป็นหนังงัวแห้งเอาไปจี้นะครับ หนังงัวแห้งเป็นของแข็ง ของแข็งเมื่อไปติดไฟแล้วสิขยายตัวนะครับเช่นเหล็ก ก้อนหินนี่เอาไปเผาไฟสิขยายตัว แต่ว่าหนังแห้งนี่เอาไปเผาไฟแล้วสิหด <laughs> เอาของแข็งหนังแห้งเอาไปเผาไฟแล้วสิหดนะครับเด้อ <laughs> เอา นี่ครับแมนเมื่อเลยของคุณยายเพิ่นเด้อ คุณยายร่างกินข้าวบ่ครับบ่
จ้า
กระเพาะปลาบ่ครับ
แม่นค่ะ
เป็นอาหารเช้าเด้อครับนี่เอา กินออก YouTube ผมแน่นี่ <laughs> คุณยายเอาบักกอกจานเท่าไหร่ขึ้นใหญ่เนี่ยบักกอกนี่
กวดจันละ40
จานละ40เอาไปตำบักฮวงย่ามนี่ใส่บักทั่ว เอา อันนี้ก็น้ำกันบ่คุณยาย
น้ำกันลักเดียว
โอ้น้ำกันเลยเป็นหลานสาวบ่ครับนี่หรือลูกสาวนี่
หลาน
โอ้เป็นหลานเนาะ เอาเป็นหลานออกได้บ่ล่ะ <laughs> ติดจักหน่อยแล้วเด้อเมื่อกี้นี่เอาบ่เป็นหยังครับเอามีหมดเนาะคุณยายเนาะ ปลาแดกปลาร้ามีหมดยาสีฟันยันเรือรบอยู่นี่ล่ะ
จ้า
มีฮอดปลาไหล มาหาได้ตลาดนัดโพนทอง วันเสาร์มาเลยได้อหาคุณยายได้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
เราไปขายก็ติดต่อได้นะคะ
แม่น เอาปลาทูคือห้องจังซั่นเสียงปลาทูบ่เจ็บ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 อยู่นี่ โอ้นะครับไก่เอาปลาทูเค็ง
ปลาทูบวกไก่น้อยค่ะ
ปลาทูบวกไก่น้อย
จ้า
ปลาทูไก่น้อย
ค่ะ
เอาปลาทูที่ห้องเสียงไก่น้อยเด้อครับเด้อ <laughs> เพราะว่าอยู่ไก่ผู้ขายไก่น้อยพูน เอาไก่น้อยตัวแม่หมดเด้อครับนั่นเด้อเอา <laughs> เข่งเท่าไรปลาทูเฮาครับ
ให้เป็ดก็20จ้า
โอ้20ขึ้นไปเลย
ค่ะ
ตัวบักใหญ่ก็มี ตัวเดียวโคโล ตัวเดียวโดดๆปลาทูเฮาสามัคคีกันหันหน้าใส่กัน
จ้าถูกปากจ้าถูกปาก
ซื้อไปกินแล้ว ในครอบครัวมีแต่สามัคคีกันปลาทูเด้อ
รักกันค่ะ
<laughs> เอาเริ่มแต่20 บาทขึ้นไปเอา ช่วงนี้นะครับแม่ค้ากำลังหิวเขาแล้วที่กินเขาเด้ นะครับเอาโอ้บอก
ปลาทูสดก็มีดักแด้ก็มีนะคะ
อันนี้ไงนี่50 บาทนี่เป็นแต่มันดีเลย
จ้า
อันนี้ดักแด้บ่
จ้าดักแด้กับปลาทูสด20 จ้า
ดักแด้ดักแด้ ดักแด้กับปลาทูสดนะครับ อันนี้คือดักแด้นะครับนี่ดักแด้ <laughs> ถุงละ50บ่ครับดักแด้
จ้ามี50มี20จ้า
20 50เอา พี่น้อยกินดักแด้นะครับแล้วดักแด้เอาภาษาไทย <laughs> นี่แม่ค้าเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า
แม่ค้าอารมณ์ดีกำลังกินข้าวอยู่ ขอบคุณเลยครับ เสียงปลาทูห้องนี่ออกเสียงไกลหน่อยหวัดดีครับ เจ้าเดิมเลยข้าวปุ้น มื้อนี้อยู่ตลาดนัด วันเสาร์อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าเอามีเครื่องเคียงหมดนะครับเริ่มแต่20 บาทเด้อ20 บาท50 บาท80 บาทนะครับพี่น้องอยากได้แบบใดได้เลยเอาแม่ค้าว่าถูกต้อง <laughs> เอา
<laughs> ต้องราคานี้เลยค่ะ
ถูกต้องราคานี้เลยเอา
จ้า
ตลาดนัด วันเสาร์อำเภอโพนทองนะครับอยากกินอยู่ข้างที่ว่าการเด้อเอา ข้าวปุ้นข้าวปุ้นพร้อมน้ำพร้อมผักเรียบร้อยเลย เอาไม่มีหอดไข่นกกระทาบ่ครับบ่
ครับ
กำลังเฮ็ดหยังนั่นกำลังกินข้าวบ่นั่น โอ้ ฮะ โอ้ทอดไก่ปอบกำลังทอดไก่ปอบด้วยครับเด้อเอา นี่เป็นไข่นกกระทาไข่นกกระทาทอดก็มีเนาะนี่ จักบาทละไข่นกกระทาทอดนี่
23 ตัว50
23ถ้วย50นะครับเอาไข่นก20อันนี้ก็ไก่ป๊อบ ไก่ป๊อบด้วยนี่ไก่ป๊อบพร้อมน้ำจิ้มเอา ร้านข้าวปุ้นร้านข้าวปุ้นร้านข้าวปุ้นเอามาเลยตลาดนัดโพนทองวันเสาร์นะครับเอาเป็นตาแซ่บเอาเดี๋ยวผมทายน้ำยาให้เบิ่งก็ได้นี่ โอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ไปเจอกันเจอกัน
เป็นตาแซ่บ
จ้าจ้า
เอา ขอบคุณหลายๆเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณหลาย ขายดีคือเก่า โอ้หวัดดีละ
จ้า
ขนมครก นี่ สแกนได้ขนมครกเนาะ20 บาทป่ะครับ
จ้ากล่องละ20 บาท
กล่องละ20 บาทได้ครับเด้อ20 บาทเท่านั้นเด้อขนมครก ทำสดสด
กล่องละ20 บาทนะคะ
ออกเขียวๆสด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  ขายสดสดใหม่ๆสดสดนะครับเด้อปรุงใหม่ๆทำสดสดให้พี่น้องได้กินนี่เต่ากำลังนั่นเด้อเอา ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองนะครับเอาสีมีทุกเสาร์เด้อ พี่น้องอยากกินมาเลยข้าวหนมครก แบบโบราณเนาะเห็นบ่
จ้าใบเตยแห้ง
ใบเตยแท้สีเขียวๆสีเขียวๆคือสีเขียวใบเตยนะครับเด้อ
แม่ค่ะใบเตย
ใบเตยนะครับเอานี่น้องนะครับ ทั้งสองทั้งสองเอา สแกนได้เนาะ
จ้า
ไม่มีเงินสแกนได้ครับ20 บาทสแกนได้นะครับเด้อเอามาอุดหนุนนะครับเด้อ นี่ครับทำสดๆนะครับขอบคุณหลายๆละทั้งสองทั้งสองนะครับขายดีนะ นั่นนี่อย่างทางผุน ไก่แม่บ่ ไก่แม่หมด มาทับทิม
ครับผม
อย่างเดียวเอา สวัสดีครับ
ย่างเดียวเลย
สวัสดีครับ วันนั้นผมเห็นขายบักทุเรียน
ครับ
วันนี้หมดฤดูทุเรียน
ครับผม
มาขายหมากพิล่า
มักกีฬากับบัก
กับส้มเขียวหวานหมากพิล่า
เอิกไง
กับบักเอือกใหญ่ <laughs> อ๋อบักเอือกใหญ่นั่นบ่
ครับ
เอา
ได้เลยก็ได้
ผมนึกว่ามันส้มเขียวหวานนี่เนี่ย บักเอือกใหญ่ เอาไปเฮ็ดหยังกินบักเอือกใหญ่นี่
ปาดกินเลย
โอ้ปาดกินเลย
ครับ
ซื้อมันซื้อวางไหนมากันนี่
จันเจ๊ก
โอ้บักจันเจกปาดกินเลยเนาะหวาน
ครับผม
เอาหมากทับทิม หน่วยละ10 บาท
ครับผม
หน่วยละ10 บาทผู้ขายเจ้าเดิมเนาะ
ครับ
จากไสก็ฮะ
จากเกาหลี
จากเกาหลี ผู้ขายก็มาจากเกาหลี
มาจากเขมรใช่ไหม
โอ้ผู้ขายนี่จากเขมร
ครับ
กินข้าวเหนียว เอา
งานไม่
ขายดีด้วยนี่ขายดีด้วยนี่ เอานี่ผู้ซื้อนะครับเอาขอบคุณหลายเด้อ
ครับผม
พ่อคราพ่อครา
10 บาทครับ
โอ้10 บาทได้ดิ
ได้แล้วเท่าใดน่ะ
บักจันเจ๊ก10 บาท บักจันเจ๊ก10 บาท
ข้าวเมา
โอ้ข้าวเม่า มาน้ำกันบ่ล่ะ
จ้า
โอ้ข้าวเม่ามาน้ำกันบ่ โอ้มาคนหลานเนาะนี่ก็คุณแม่บ่ ข้าวเม่าเด้ออันนี้เป็นลูกสาวบ่ครับบ่ โอ้ลูกสาวเด้อครับเด้อ เป็นข้าวเม่าเนาะ ถ้วยเท่าไรล่ะถ้วยละเศร้าบ่ ถ้วยละเศร้าข้าวเม่านะครับเด้ออ้าวนี่เป็นถุงก็มี ข้าวเม่าแปลงแล้วก็มีเนาะเอาตลาดนัดอำเภอโพนทองเด้อ เอาพี่น้องอยากกินนะครับกำลังแดดไล่กำลังแดดไล่ กั้งห่มหม่องหนึงแต่ว่าห่มไปตกพูน บ่ได้อยู่น้ำเฮาดอกห่ม กั้งซื้อเจ้าของแต่ว่าห่มไปอยู่น้ำเพิ่นบุญ เอาขอบคุณหลายๆนะครับแม่ค้า เอาลองเข้าลองเข้า
อันนี้น้องจ้าน้องเอิ้นเพิ่นมาซื้อน้องเนี่ย
น้อง ขายน้อง
จ้าน้องหัวจ้า
สวยๆเลย
จ้าขอบคุณค่ะ
<laughs> ผู้ขายก็สวยขายนะครับ180บ่ครับนี่
180จ้า
เนื้อโอ้เนื้อ180เนาะร้อย
เนื้อต้มร้อย
เนื้อโอ้120ต้มเอาไปจิ้มกับน้ำ แจ่วขมๆเลยนี่เนาะ อันนี้เป็นปลาป่ะครับบ่
จ้ะต้มปลาแซ่บ
ส้มปลาเนาะ
ปลาสอยปลาบด
จากนั้นผมเห็นแตะกอนขายกับผู้ชายเนาะไปไสล่ะ
หัวเล่า
เออ
บ่ให้มามากับเอียสองคน
บ่ โอ้มานั่งกันบ่ครับบ่เนี่ย
มานำกัน
โอ้นะครับเอาผมจำได้อยู่เป็นปลาได้ถุงละ20นะครับนั่นเนาะ
จ้า
ละ20นะครับเด้อ3ถุง50ครับเป็นส้มปลา เอาเป็นส้มปลาเป็นโตเป็นต้อนก็มีเอา อันนี้เป็นต้มเนื้อนะครับนี่เด้อต้มเนื้อที่ต้มแห้งเขาเอิ้นต้มแห้งเอาไปซอยกินกับแจ่วเพียขมๆนี่นะครับอันนี้เป็นน้องวัวนะครับเนี่ยเท่าไหร่แล้วครับน้องวัวเฮา
360จ้า1 กิโล
360 กิโลหนึ่งเนาะ
จ้า
กิโลหนึ่ง360เลยครับเอาน้องงัวมีให้กินได้ครับ อยู่ตลาด นัด
โพนทอง
วันเสาร์อำเภอโพนทองทุกวันเสาร์เนาะ เอาเนื้อเอานี่ครับ เอาหลายได้น้องงัวนี่เนาะมีให้กินเด้อ
เอาไปยังซื้อถุงมาหาแม่เนี่ย
เอานี่ครับ แม่ค้านะครับแม่ค้าเด้อทั้งสองทั้งขายนี่แหละครับ ชึบ ขาย
15
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ขายดีนะครับเอาจากได้น้องงัวมาเลยเด้อ เอา อันนี้งานเดียวกันไหมครับบ่
ผัวเมียกับลูกครับ
โอ้นะครับ <laughs> คือกันอันนี้ก็เป็นต้มแห้งเนาะ140 บาท140 บาทอันนี้เป็นเนื้อนะครับ200เอาเนื้องัวเนาะ เนื้องัว180เอานี่ครับผู้ขาย สแกนได้เนาะ
สแกนได้ครับผม
โอ้ท่านสมัย
สแกนก็ได้ครับ
สแกนก็ได้เงินสดก็ได้ แต่ว่าห้ามเส้น <laughs> ไอ้นี่ผมมักกันนี่นะนี่ต้มนะครับนี่ต้มปากน้ำต้มเครื่องในต้มตัวแนวนี่เอาแซ่บๆเลย
ต้มครับ
เอานี่มีแก้วเพียขมๆแถมให้พร้อมเด้อนี่เด้อ นี่แก้วเพียขมๆแถมให้น้ำ เอานี่ราคาตามป้ายเลยครับ140 บาทกับบ่แพง เอาถือว่าถูกๆสแกนได้บ่มีเงินสแกนได้เอาขอบคุณหลายเด้อ เอาผู้ขายครับผู้ขายอันนั้นเป็นคุณแม่บ่
ครับผม
คุณแม่เด้อเอา ตลาดนัดโพนทองมันเสาร์สุดเสาร์เด้อครับเอามาเลยได้กินเนาะ เอาขอบคุณหลายครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรองเท้า ถึกๆเนาะนี่คู่เท่าไหร่รองเท้านี่120 120กับ120ถูกๆงามๆนี่แหละเนาะ120ด้วยครับเอาตลาด เอาหยิบไปพร้อมบ่เดี๋ยวนี้ เอา ซ่อมพร้อมหยิบพร้อม บริการครบวงจรตัวนี้ ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองนะครับ ผู้ใดมีรองเท้าห้างให้มานี่แหละ ห้าง เจ้าเดียว รับซ่อมรองเท้าห้าง ห้างซ้ำไหนก็ซ่อมได้ แล้วก็มีใหม่ๆให้พร้อม คู่ละ120ถูก <laughs> นี่พร้อม เอาครบวงจรนะครับเด้อเอาตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทอง นะครับ พี่น้องมีรองเท้าห้างเอาไม้พ่อค้านี่ซ้อมให้เด้อ หรือสิมาซื้อคู่ไม้ก็ได้นี่เนาะ120เท่านั้น เอาขอบคุณหลายเลยครับ ขอบคุณหลายครับ นั่นอย่างน้อยทางคุณ
เขาปลูกให้ข้าวเมาให้เนี่ย
หวัดดีครับข้าวเม่าข้าวเม่า
ค่ะ
ตลาดวันเสาร์โพนทองนี่สู่เสาสู่เสา
ข้าวเมา เองเฮ็ดเองค่ะ
ทำเองบ่ครับ
ค่ะค่ะทำเอง
ทำเองเด้อ ถุงเท่าไหร่แล้วคุณแม่
ถุงละ20 บาทค่ะ
20 บาทเท่านั้นเนาะ ถุงละ20 บาทหรือ20 บาท
ทำเองเฮ็ดเอง
อันนี้เป็นข้าวสารบ่ครับ
แม่นข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไหม
โลละ35
35 บาท เอา35 บาท
อ่อนๆนะ
หมื่นละ400บ่ หมื่นละ400
จากเป็นหมื่นเป็นเงินอันจากโล12หรอ
12
อันเคยขายแต่จังสี่ไหม
โอ้คล้ายๆสิเนาะ
ก็ได้ว่าจากอัน
เอาข้าวเหนียวเด้อเอากิโลละ35 บาทไม่ๆเด้อนี่ ข้าวเมาก็ไม่ๆเด้อเป็นข้าวเมาไหม
เอาข้าวเมาด้วยค่ะ อ่อนค่ะ 20 บาทค่ะ
ข้าวเมาไม่ตลาด
ทำเองค่ะ
<laughs> นั่นหยังครับนี่โอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยเว้ย ข้าวเมาเด้อข้าวเมาเอาทำเองสดๆเด้อ พี่น้องอยากกินตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองมาเลยนี่เด้อมาหาคุณแม่มาเด้อนี่เด้อ เนาะ
หอมหอมแซ่บ
น้ำหอมเลย นั่นหยังเนาะเต้นคงอยู่นี่ผมตื่นเหมือนเมื่อกี้มันตัวใหญ่แต่กบหน้าตัวนี้ ป้าเนาะมาไปอ้วนเนี่ยเนาะ
อบหน้าโต จ้าสมบูรณ์ดี
เพิ่นกินหยังมาไปอ้วนคักเสียเดี๋ยวนี้
ค่ะร้อยค่ะ 20 ค่ะ
<laughs> บักบวบ บักบวบออมใส่เพิ่นได้เนาะนี่บักบวบนี่เนาะโอ้ยเอามาไว้ใกล้ๆกันเลยเดี๋ยวออมใส่กันเลยเด้อ ผักหยังแล้วนี่
ผักหวาน
ผักหวาน เบิ่นผักกระเดาตัวเนาะ
หวานค่ะ
ผักหวานแกงใส่เห็ดนี่บ่ครับบ่ ผักหวานแกงใส่เห็ดเด้ออันนี้เห็ดบดนะครับเอาไปซุปใส่ปลาทูก็แซ่บ เอาไปแกงก็แซ่บอันนี้เห็ดนางฟ้านางสวรรค์เด้อขายาวๆนี่ เอากิโลเท่าไหร่ละนางฟ้านางสวรรค์นี่
น้องชายน้องสวนโลละ100ค่ะ
100เดียวเห็ดบดก็100เดียวเนาะ
พริกบด150
เห็ดบด150ด้วยครับเด้อเอา นี่ผู้ขายนะครับกำลังจัด ผักหวานให้อยู่ นะครับเอา เทิงแม่ค้า ข้าวเมาเทิงแม่ค้าขายเห็ดแม่ค้าขายกบ เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
เอา นี่ครับซื้อแล้วซื้อแล้วข้าวเมาเอา
ขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้วขายดีแล้ว เอาขอบคุณหลายๆนะครับ
ยายไปของเพิ่น
โอ้ของเฮาแม่นหยังครับของหวานบ่ครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับคุณยายของหวานเนาะ โอ้ยแม่นบ่หรอ โอ้ของหวานก็มีแล้วก็เป็นอาหารไทยก็มี มีเหมือนตัวถุงตัวใดครับอาหารไทยเฮานี่30อันนี้เป็นของหวานนะครับเด้อข้าวโหลดซองตัวนี้ เป็นตาแซ่บตัวนี้20 บาทนะครับข้าวโหลดซอง นะครับไปใส่กะทิแซ่บๆเลยเนาะเอากำลังซื้อขายนะครับ
ค่ะแป๊บนึงเชียวมาหน่อย
มาหน่อยครับ นี่น้องผู้ขายเนาะ โอ้น้องผู้ขายเอาผู้ขายยังหน่อยบ่นี่หน้าตาดีๆนี่นะพูดนะ เอา นะครับอันนี้ผู้ซื้อนะครับเด้อ เอาน้องเพิ่นนี่ น้องคนสวยเพิ่นซื้อแล้วไปแล้วครับเอาของหวาน10 บาท ซุ้มนี่10 บาท เอา เบิ่งเลยครับกระเพาะปลาก็มีเด้อ นี่นะครับเอา ร้านนี้มีหมดขายดี ชึบ สลัดโลนก็มี
สลัดโล
สลัดโล40 บาทครับบ่
40 บาท
40 บาทเด้อ
ข้าวต้มหมู10 บาท
ฮะ
ข้าวต้มหมู10 บาท
ข้าวต้มหมู10 บาท
ชิ้นละ10 บาท
ชิ้นละ10 บาท อันนี้ก็โอ้10 บาท อันนี้ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
มกปลาหยังครับ
หมกกระเพาะ
โอ้ปลาเพาะมกเท่าไหร่ล่ะ
30 บาท
30 บาทมกปลาเพาะเด้อครับเด้อตลาดนัดโพนทองมาเลยได้กินเนาะ ได้กินเด้อครับ
นี่หอปลาซิวอ้าวมาเนี่ย
เอาใส่ปลาซิว
จ้ะซิวอ้าวอันนี้
เอามกปลาซิวอันนี้ของเฮาบ่
แม่นค่ะ
โอ้มก
ก็ร้านส้มตำ
โอ้ร้านส้มตำอันเดียวกันเลย
แซ่บตำนัว
ตำแซ่บตำนัว มกปลาซิวเอาถึงนี่ ย่าๆนี่อันเดียวกันหมด
อันเดียวกันค่ะ
อันเดียวกันเด้อนี่เอามาซื้อมาอุดหนุนได้เด้อ
จ้าจ้า
แม่ค้าเพิ่นแม่ค้าเพิ่นเด้อ นี่แหละผมมักแต่หมกปลาเนื้ออ่อนนี่ปลา
ใส่พริกชีลาวต้นหอมอร่อยอร่อย
ใส่ผักชีลาวต้นหอม จ้ำข้าวพิวสดๆแซ่บเลย
แม่น
เอาขายดีนะครับ
จ้าจ้าขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆครับ นี่หมกปลาซิวอ่าวนี่แล้วนี่ครับแซ่บด้วย ขายดีขายดีเอา อันนี้มันร้านตำบักหุ่งร้านเดียวกันเด้อร้านตำบักหุ่ง นี่ คนขายก็สวย คนขายหน้าตาดีนะครับ ผู้ซื้อจักหน่อยเนาะ ผู้ซื้อก็สวยคือกันนี่ผู้ซื้อเอาจักหน่อย เอาป้าปลาแดกเป็นตาแซ่บเลยเนาะ เอากำลังตำนี่นะครับ น้องคนสวยตำบักหุ่งนะครับตำมะละกอ นี่ แหลมตาเดือดเหลื่อมตา เอา จักบาทขึ้นไปละ
30ไปค่ะ
30ขึ้นไปโอ้ยเป็นตาแซ่บบักแตงเป็นตาแซ่บเนาะ สิร้อยท้ายเอาโคกเล่าได้เลยนี่
โคกอ้วน คนขายอ้วน
โอ้ยคนขายสวย นี่โคกง่ายๆนี่เด้อนี่ มาเลยตลาดนัดโพนทองทุกวันเสาร์นะครับเด้อ ที่ได้
ทุกวันอยู่ตลาดเย็นค่ะ
โอ้ทุกวันตลาดเย็น ตลาดเย็นนี่คือในตึกหรือเปล่าครับบ่ ตลาดเย็นทุกมื้อแต่ว่ามื้อนี้วันเสาร์ออกมานี่ มาขายตลาด โอ้มื้อแลงก็ขายต่อ ขายตลอดเวลา บ่มีมื้อหยุด แดดสิออกฝนสิตกฟ้าสิฮ้อง เสียงของสิเลยงัว บ่เกี่ยว มาเหมือนเดิมนี่ครับใจรักเลยตำบักหุ่งเอาพี่น้องกินแซ่บๆมาเด้อครับเด้อเอานี่ละ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอาทั้ง แม่ค้าร้านนี้ขายดี ผลไม้ผลไม้ผลไม้รากไม้ข้าวเม่า ข้าวเม่าเห็ด โอ้หวัดดีครับ
ครับผมครับผมครับผ้
โอ นะครับ
ม ครับผมครับผม
พ่อค้าแม่ค้านี่โอ้ใจดีเลยเนี่ยเว้าเก่งขนาดเลยขายของก็ดี
จ้าจ้าจ้า ครับผมครับผม
นะครับมื้อนี้ก็ได้มาคือเก่า
คือเก่า
อันนี้คือดักแด้
ครับผม จ้ากินแล้วก็
ดักแด้ป๊อดตัว
กินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
บำรุงได้เป็นโปรตีนได้เนี่ย
ครับผมครับผมครับ
โปรตีนโอ้ยดักแด้ดักแด้ป๊อดตัว
ครับผมครับผมครับผม
ดักแด้อันนี้มา
อันนี้มาค้ำสันสันมาขันเจ้าของยางอยู่ครับผม
บักขามป้อม
จ้า จ้า
บักขามสั่น
ครับผม
บักขามสั่น
ครับผม
บักขามป้อม
จ้า
อันเดียวกัน
จ้า
บักขาม
FC บอกไหมคะ FC บอก
บักขามป้อมบักขามสั่นบักขามบ่เหย้า
ครับผมครับผมครับผม
บักขามบ่เหย้า อันเดียวกัน
เอาใช่จ้า เอานี่เอาอีกก็ได้นะจ้า
20 บาท โอ้นะครับเอา20 บาทบักขามป้อมเนี่ยเป็นประโยชน์
ผมหัวก็อันกอกถุงครับผม
บักขามป้อมบักขามบ่เหย้า
ครับผม
มีวิตามินซีสูง
ใส่ผมว่าอากาศเนาะ
วิตามินซีสูง
ครับผม
ยาแก้ไอ
อากาศนะมันอากาศ
ขับถ่ายยากหน่วยเดียวเห็นผล เอา
ครับผมครับ
<laughs> เห็ดก็มีเห็ดบด
จ้าจ้าจ้า
เห็ดบดเห็ดบดเห็ดฟาง
ครับผมครับผม
โอ้จะมางามแต่บัดนี้เห็ดบดเห็ดฟาง อันนี้ก็คือข้าวเม่าบัดนี้ โอ้ยสวยๆเลยเอา ร้านนี้ขายดีเด้อแม่ค้าพ่อค้าใจดีขนาดเด้อเนี่ย
ครับผมครับผมไปใส่ไม้ก็พอก็เห็นครับผม
อารมณ์ดี อารมณ์ดีด้วย
ครับผมครับผม
<laughs> อารมณ์ดีด้วยเนี่ย
จ้ามื้อนี้มาสายครับผม
โอ้มื้อนี้มาสายบ่ครับบ่
ครับผมก็มาฮอดนะครับผมเนี่ย
เอาเพิ่งมาถึงบ่
ครับผมเนี่ยปุตุปตะอยู่ท่านได้แล้วอยู่ครับผม
เอา มาสายดีกว่าไม่มา
ครับผมครับผม
ป้านะครับเอา เพราะใจรักนะครับเฮาสิมาทุกตลาดเด้อ
ครับผมครับผม เอาลูกช้อนไหมครับ
มื้อวันอาทิตย์ไปไสละมื้อวันอาทิตย์ไปไส
เลื่อนไปบ้านกุชินอะไรนะครับผม
โอ้บัวขาว
ครับผม
นี่พ่อค้าขายดีตลอดได้ร้านนี่เด้อ
ครับผมครับผม ขายดีขายดีครับผม
ขายดี อันนี้
ครับผม
บักขามสั่น
ครับผม
บักขามป้อม
ครับผม
บักขามบ่เหย้า
จ้าจ้า
อันเดียวกัน
ครับผม
<laughs> 20 บาทเท่านั้น
ครับผม
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับผมครับผม
ขายดีขายดี
ครับผม
โอ้นะครับเอา มะขามป้อม
ว่าไปจ้า
โอ้ข้าวเม่าเด้อนี่เด้อขายดีคุณยาย
จ้า
ถ้วยเท่าไหร่เลยคุณยาย
20 บาท3ถ้วย 50 จ้า
20 3 ถ้วย 50ลดให้เลย
จ้าเอาเมาแซ่บรส
ใหม่ๆเลยนี่เพราะว่าเขากำลังออกเฮ็ดข้าวเม่าแซ่บๆ
จ้า จ้าเอาไทยเพิ่นเบิ่ง ตักให้หลายๆ
ตังให้หลายๆ
จ้า จนว่าผู้ซื้อว่าพอแล้วพุ่นน่ะ
แล้วแต่ผู้ซื้อต้องการ
จ้า
สิตังให้
จ้า
จนว่าผู้ซื้อว่าพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วข้าวเมาแซ่บแล้วจ้ามาซื้อให้แหน่ข้าวเมาเฒ่าจ้า
ทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์
จ้า
ตลาดนัดอำเภอโพนทอง
20 บาทให้หลายๆมาแม่จ้าเขาไม่ค่ะอีแม่งามๆแม่
จังหวัด ร้อยเอ็ดเอา นี่แหละคุณยายเพิ่นเด้อขายอยู่นี่แหละเอา
จ้า
อันนี้หมดแล้วบ่ครับผู้นี่
ยังจ้ะ ยังกันเอาลงมา 20 บาทก็ขายจ้าเท่าไหร่ก็ขาย
โอ้ ข้าวเม่าคือกันบ่ครับนี่
หมูจ้ะหมูจ้ะ
โอ้หมู เอาบ่ทันเอาลงบ่
จ้ะ
นะครับเอามาอุดหนุนเด้อข้าวเม่าคุณยายหน่อยเด้อ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆคุณยาย
จ้า
โอ้ยตักให้จนพอใจเนาะ
เออพอใจกันมาพอแล้ว
ตักให้จนพอใจ จนพี่น้องว่าพ่อจะตักจังสิเศร้า นี่คือการขายข้าวเม่าของคุณยาย กล้วยหวีละ25 บาทถูกๆคุณยายสวัสดีครับ โอ้นะครับขายกล้วย อันนี้เป็นลูกชิ้นบ่คุณยาย เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นเป็นตาแซ่บเนาะลูกชิ้น โอ้ย่าๆนี่คือสิเป็นหมูย่อเนาะนี่เนาะ อ๋อนะครับหมูย่อเอาคุณยายมาอุดหนุนด้วยนี่ลูกชิ้นก็มี เอาถูกๆถุงเท่าไรลูกชิ้นได้นี่
อย่างนี้50
โอ้50 50 30เนาะ เอาตลาดนัดโพนทองทุกวันเสาร์เด้อ มาหาคุณยายเพิ่นนี่ละได้กินหมดอยู่นี่เด้อ เอาพวกนี่แหละครับ ขายดีคุณยายเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับห้องเฮาขอบปุ่นบ่ครับหรือไม่หยัง
นมหวานค่ะนมหวานนมจีนจ้า
<laughs> ขนมหวานขนมจีนเอา
ถุงละ20 บาทจ้า
ถุงละ20 บาทเท่านั้นนะครับนี่เด้อของหวานของหวานขนมจีนของหวาน เป็นตาแซ่บด้วยกันนี่เด้อเขาเลยซองก็บักแตงโอ้เป็นตาแซ่บข้าวโพด
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย อันนี้เป็นบักข้าวบ่ครับนี่โอ้ขนมจีนโอ้ย
มีกะทิค่ะ
มีกะทิมีกะทิ20 บาทขึ้นไปเนาะ
แม่นค่ะ
เอาตลาดนัดอำเภอโพนทองทุกวันเสาร์นะครับมานี่พี่น้องจะได้กินเลยเอามาเลยนะครับเด้อเอา อันนี้เป็นน้ำข้าวปุ้นนะครับอันนี้เป็นน้ำกะทินะครับเนาะ อันนี้เป็นน้ำปลาบ่นี่บ่ โอ้น้ำปลาเลยครับมีหมดทุกบ่เริ่มจะ20 บาทบ่ โอ้คุณแม่20ชุดละ20นะครับ เอามีข้าวปุ้นกับของหวานนะครับนี่เด้อเอา20 บาทเท่านั้นเด้อกับมีกะทิ เอาพี่น้องมานี่ ได้กินเลยทุกวันเสาร์นะครับเด้อเอานี่ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเอาขายดีนะครับขายดี
ที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย วันนี้เมื่อท่านมาถึงณที่นี้แล้วนะครับแวะมาชิมเฉาก๊วยกันก่อน เฉาก๊วยชากังราวนะครับ เป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
อันนี้เป็นน้ำส้มเนาะ
ชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
ถ้วยเท่าไหร่ล่ะ
15
15 บาทเอาขายทุกวันเสาร์เนาะ
เป็นเฉาก๊วยแท้
ทุกวันเสาร์กับร้านกาแฟนี่ละมานำกันเลยเนาะ
บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
เอา
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
ขอบคุณหลายหลายเด้อ เสียงดังขนาด
คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่มจะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับ
ฮะ
เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
ผมอยากให้ท่าน ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อนทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
YouTube เลาะตลาดพื้นบ้าน
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
ครับ
เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดหรือที่ท่านเคยกินที่อื่นมานะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานนะครับอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
พิซซ่า สลัดล้น ขนม
ถ้าอร่อยถูกใจนะครับ
เฮ็ดสดๆเลยตัวนี้
ซื้อกลับไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ
หอมๆสดๆ โอ้
ก็คือท่านต้องไปแช่ไว้
เครื่องมันหลายแท้ เขาเอิ้นหยังล่ะนี่พิซซ่าบ่
ใต้ช่องฟรีซนะครับหรือใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับจะอยู่ได้นาน
โอ้เคบับ
7-10 วัน
เคบับชีส
รสชาติไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเพื่อนฝูง
โอ้เนื้อหลายปะนี่แล้วเนาะเครื่องหลายเคบับชีส อ๋อเคบับชีสนะครับเคบับชีส
นะครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับก็ลองแวะมาซื้อเฉาก๊วยชากังราวของเราไปเป็นของฝาก
นี่ครับเคบับชีส
รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ
สวัสดีครับแม่ค้า
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย
ไก่น้อย
ก็แวะกันเข้ามาดู
น้อยอีหลีตัวนี้เนาะ
เรามีต้นเฉาก๊วย
ไม่เท่าไรล่ะครับ50
ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย
โอ้ไม้ละ20 3 ตัวนี่20 บาท
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะ
อันไม้ละ50
เฉาก๊วยเนี่ย ทำมาจากอะไร
ไก่น้อยเนาะ
ของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริงๆต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสด
ไก่น้อยอบบ่ครับบ่ โอ้อบใส่ถังนะครับนั่นถังอบไก่น้อยอบด้วยครับ
จะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่
เอา3อัน 20บาท 3 ไม้ละ 20บาท 3 ตัว
มีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับ แต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ
แล้วก็ 9ตัว50 บาทเอาถือว่าถูก
เฉาก๊วยชากังราวของเรานั้น
เป็นน้ำมันดีเนาะ
ไม่ใส่สี
ไก่น้อยเนี่ย
กันเสีย
เป็นน้ำมันดีเลยเป็นแต่แซ่บ
ไม่ใส่ผงวุ้นนะครับของเรา
ไก่น้อยน้อยดีครับไหมครับ
ขายอีวะ
20 บาท20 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 บาทเลยนี่ เอานี่ละน้องผู้ขายกำลังกินเคบับอยู่ นี่ครับแซ่บว่าเคบับเฮาแซ่บเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามเราชมนะครับเด้อ นะครับ จังไดผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ